สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เจอกันในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ ในคาบที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการ ล้างผักและผลไม้นะคะ ผักและผลไม้นะคะ บางประเภทนะคะ ก็จะได้ ไม่ต้องปอกเปลือกใช่ไหมคะ ก่อนรับประทานหรือมีผลไม้บางประเภทที่จะต้องปอกเปลือกก่อนรับประทานใช่ไหมคะ อะไรบ้างนะที่ ไม่ต้องปอกเปลือกเลย แล้วก็สามารถรับประทานได้เลยนะคะ แต่ต้องล้างก่อน องุ่น สตรอเบอรี่ มะม่วง มะละกอ ส้ม ฝรั่ง อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ที่เราก็ ควรล้างแต่ก็สามารถทานได้เลย ไม่ต้องปอกเปลือกให้ยุ่งยากนะคะ ในส่วนของต่อไปผลไม้ที่ ไม่ต้องล้างนะคะ แต่ว่าต้อง ปอกเปลือกก่อนรับประทานนะคะ เช่น ทุเรียนใช่ไหมคะ ขนุน สับปะรด มะพร้าว ส้มโอ กล้วยหอม อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างผักผลไม้เด็กๆว่ามีอะไรบ้าง ดูในหนังสือหน้าที่ 40 นะคะ หน้าที่ 40 นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างผักผลไม้นะคะ หนึ่งเราจะต้องมีผักหรือผลไม้ที่จะล้างก่อนใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะเป็นกะละมังนะคะ ที่ใช้ในการ ล้างผักผลไม้ใช่ไหมคะ กะละมังนี้ก็จะต้องเอามา ใส่น้ำ นะคะ ต่อไปเป็นกระจาดที่มีรูหรือมีช่องเล็กๆนะคะ ที่จะทำให้มันสะเด็ดน้ำหรือให้น้ำมันแห้งอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นถาดหรือจานที่ใช้สำหรับในการวางผักและผลไม้นะคะ วิธีการล้างผักและผลไม้ก็จะมีวิธีการดังนี้นะคะ เราก็จะเตรียมกะละมังใช่ไหมคะ ใส่น้ำแล้วก็เอา ผลไม้หรือว่าผักลงไปนะคะ ในส่วนของนี้ก็จะ ถู ใช้มือถูบริเวณผิวบริเวณเปลือกเบาๆนะคะ จากนั้นก็นำไปใส่ในตะกร้าที่มีรูใช่ไหมคะ หรือช่องเล็กๆผึ่งแดดให้สะเด็ดน้ำให้น้ำมันแห้งอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของที่4ในส่วนที่4นะคะ ก็คือนำผลไม้นั้นมาจัดใส่จานให้เรียบร้อยนะคะ ผัก บางชนิดผลไม้บางชนิดนะคะ อาจจะมีสารเคลือบ สารเคมีบางอย่างเคลือบอยู่ เราอาจจะมีใช้เกลือหรือน้ำส้มสายชูนะคะ ลงไปผสมในกะละมังด้วยในอัตรา1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็แช่ผลไม้นั้นไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยล้างด้วยน้ำสะอาดก็คือ เช่นองุ่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เขาก็จะมีสารขาวๆเคลือบอยู่ที่ตัวพื้นผิวผลไม้นะคะ อันนี้ก็ควรแช่น้ำเกลือ หรือน้ำส้มสายชูให้เรียบร้อยก่อนนะคะ การจัดเตรียมผักผลไม้นะคะ เมื่อ มีการล้างแล้วนะคะ ผักผลไม้บางอย่างเขาก็จะมีการจัดเตรียมนะคะ สิ่งที่ต้องนำมาจัดเตรียม เพื่อนำไปประกอบอาหารหรือว่านำไปจัดใส่จานให้สวยงามนะคะ อันแรกเลยคือถาดนะคะ จะใช้ ใส่ผัก ที่อาจจะหั่นแล้วหรือยังไม่ได้หั่นก็ได้นะคะ จานนะคะ ที่ เอาไว้ใส่ผักผลไม้เหมือนกันนะคะ มีดปอกหรือมีดหั่นนะคะ เขาก็จะมีมีดสองคมใช่ไหมคะ หรือมีด ธรรมดาที่ใช้ปอกเปลือกผลไม้นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเลยก็คือเขียงนะคะ ใช้รองแล้วก็ ใช้รองขณะที่เราหั่น ผักหรือผลไม้นะคะ วิธีการจัดผักและผลไม้นะคะ การจัดผักและผลไม้ก็จะมีหลากหลายลักษณะนะคะ เราไม่ได้ฟิกว่าจะต้องจัดเรียงแบบไหนนะคะ เราก็เลือกจัดเรียงแบบตามลักษณะของผักและผลไม้ของเรานะคะ ผักบางชนิดนะคะ เช่นผักบุ้ง ผักชีอย่างนี้นะคะ ก่อนที่เราจะนำไปทำอาหารหรือผัดปรุงนะคะ เราก็จะ เด็ดนะคะ เอาในส่วนของใบของก้านที่มันอ่อนๆ สามารถนำไปผัดไปกินได้นะคะ ในส่วนของผักที่จะสามารถนำมาหั่นเป็นท่อนๆได้บ้างก็จะเป็นเช่นแตงกวา คะน้า ต้นหอม ผักชีอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เราสามารถหั่นเป็นท่อนแล้วก็นำไป ปรุง ทำเป็นอาหารหรือว่ากินสดๆก็ได้นะคะ ในส่วนของ ผัก บางชนิดนะคะ เราหั่นแล้วก็สามารถนำมาวางจัดเรียงเป็น เครื่องเคียงกับน้ำพริกก็ได้นะคะ จะเห็นคุณครูก็จะเห็นหลายคนที่ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มเนาะที่ เป็นการรับประทานอาหารก็จะมีผลผักผลไม้เต็มเลยนะคะ ในส่วนของผลไม้ก็เหมือนกันนะคะ เราจะเรียง ผลไม้ที่มีลักษณะสูงไว้ด้านหลังหน่อยนะคะ แล้วก็ เอาสีสันสลับกัน แล้วก็เรียงคล้ายๆว่าเอาผลไม้ที่มีความสูงไว้ด้านหลังนะคะ แล้วก็เรียง ผักผลไม้ที่มีทรงเตี้ยๆหน่อยมาไว้อยู่ด้านหน้านะคะ สลับสีให้สวยงามนะคะ เช่นมีกล้วยเงาะแล้วก็ส้ม เด็กๆจะจัดเรียงยังไงในจานนะคะ ก็จะเป็นการจัดเรียง เอากล้วยไว้ด้านหลังใช่ไหมคะ เพราะว่ากล้วยมันมีความสูงนะคะ แล้วก็เอาเงาะกับส้มมาวางไว้ข้างหน้า ถูกต้องไหมคะ ในส่วนของต่อไปนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆทำงานนะคะ เขียนใน สมุด นะคะ ตอบคำถามในสมุดดังนี้ มีคำถามอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 คือ อุปกรณ์ในการล้างผักและผลไม้มีอะไรบ้าง ข้อที่ 2 เพราะเหตุใดจึงควรล้างผักและผลไม้ก่อนรับประทาน ข้อที่ 3 ถ้ามีกล้วยน้ำว้า ส้ม เงาะ ควรจัดวางสิ่งใดอยู่ ด้านหลังสุดนะคะ ตอบคำถามเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอาจจะตกแต่งระบายสีได้ตามความชอบของเด็กๆนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเขียนชื่อ แล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับคาบนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคาบหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ